วันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าร่วมอบรม โครงการอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาเรือแคนู คยัค สปรินท์ ระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่